การที่จะมาทำคอนเทนต์สายอาหารได้ก็เกิดจากการที่เป็นคนชอบกินชอบหาอะไรมาลองทำ มาดูกันว่า หนึ่ง วันพวกเรากินอะไรกันบ้างค่ะ เช้านี้กิ๊กกินขนมปัง sourdough ที่ได้มาจากตลาดเช้าเมื่อวาน ที่จริงก็อยากจะเอามาทำแซนด์วิชแต่ว่าของเหลือจากการที่ทำอาหารเลี้ยงแขกเมื่อวานมันก็เยอะมากเลยค่ะ วันนี้ก็เลยกินทั้งของเหลือแล้วก็กินขนมปังไปด้วยเลย ไข่พะโล้หลายวันแล้วแช่แข็งเอาไว้ก็เอาออกมาอุ่นกิน กินเสร็จก็ไปเดินย่อยค่ะ จริง ๆ ก็ไปเดินซื้อของมาทำอาหารกินต่อ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลฮาโลวีนซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็เอาฟักทองออกมาวางขายกันเยอะมาก มีหลายแบบหลายสไตล์ค่ะ บ้างก็เอาไปตกแต่งบ้างก็เอาไปทำขนม วันนี้ก็เลยมาซื้อฟักทองลองเอากลับไปทำบราวนี่แบบไร้แป้งดูค่ะ ก็เดินตากแดดกันมาค่ะ ไม่ได้ใกล้ๆเลยนะทุกคน แต่ว่าเป็นแฟนฝรั่งต้องเดินเก่งค่ะ เพราะว่าฝรั่งชอบเดินยิ่งอากาศร้อนๆยิ่งชอบออกมาเดิน หลายคนก็คงจะสงสัยว่าทำไมกิ๊กมีสูตรอาหารเยอะจัง ที่จริงแล้วกิ๊กก็เรียนมาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันค่ะ เพราะว่ากิ๊กเองก็ไม่ได้ทำอาหารเก่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ช่วงใกล้ฮาโลวีนฝรั่งเขาก็จะมีการทำขนมให้เข้ากับเทศกาล ร้านกาแฟต่างๆ ก็จะเอาพวกเครื่องดื่มรสฟักทองกลับมาขาย กิ๊กก็เลยหาสูตรขนมที่เข้ากับเทศกาลนิดนึงค่ะ ระหว่างทางก็เจอต้นแอปเปิลขี้นกก็เลยเก็บมากินกับแจ่วด้วย มาถึงแล้วกิ๊กก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเอาฟักทองเข้าไปอบในเตาอบให้เนื้อเขานิ่มก่อน ฉีดน้ำมันมะกอกให้ทั่วแล้วก็เอาเข้าไปอบยาวๆเลยค่ะ ประมาณ สี่สิบ นาที กินแอปเปิลป่ารอไปก่อนค่ะ เปรี้ยวๆฝาดๆกินแล้วตื่นเลย ฟักทองอบเสร็จแล้วก็จะมาแกะเอาเนื้อเขาไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ฟักทองสีส้มๆนี่กิ๊กว่าเนื้อไม่ค่อยอร่อยเหมือนฟักทองผิวขรุขระบ้านเรานะคะ รสชาติจะจืดกว่าแล้วก็ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ค่ะ จะมาทำขนมวันนี้จะใช้ความมันจากเนยถั่วอัลมอนด์ล้วนๆเลย ส่วนผสมก็จะมีเนยถั่วอัลมอนด์ฟักทองบด น้ำผึ้งกลิ่นวานิลา เบกกิ้งโซดา ผงโกโก้ ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็มีช็อกโกแลตโรยหน้าก่อนที่จะเข้าไปอบด้วย ชิมดูแล้วไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ก็เลยใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปอีกประมาณ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ ระหว่างที่กำลังอบขนมตบท้ายมื้อเย็นนะคะ กิ๊กก็จะมาทำอาหารเย็นด้วยค่ะ ช่วงนี้ทำอาหารตามใจน้องสาวกิ๊กด้วยแหละทุกคน เพราะว่าน้องสาวกิ๊กอยู่ที่แคนาดา ด้วยความที่น้องกิ๊กไปเรียนแล้วก็ต้องอาศัยอยู่กับ host ทำให้พวกอาหารที่ได้กินก็จะไม่ใช่อาหารท้องถิ่น นางก็คงจะคิดถึงอาหารที่บ้านแต่ว่ากินไม่ได้ค่ะ ก็เลยวิดีโอคอลมาบอกให้กิ๊กทำกินแทน น้องสาวกิ๊กอยากกินแกงหน่อไม้ วันนี้กิ๊กก็เลยจะมาทำแกงหน่อไม้กินให้น้องดูค่ะ เหมือนเดิมนะกิ๊กใช้ย่านางผงแกงค่ะ สะดวกมาก ใครอยู่อเมริกาอยากจะสั่งไปใช้ก็สั่งกับกิ๊กได้นะคะ กิ๊กแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ น้องสาว request มาว่าอยากกินแกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกกิ๊กก็ไปหามาจนได้จากร้านเอเชียค่ะ แบบแช่แข็ง ใส่ปลาหมึกแห้งด้วยแล้วก็ต้องหั่นหน่อไม้เป็นชิ้นบางๆทำเสร็จแล้วก็ต้องวิดีโอคอลกินให้ดูด้วยนะทุกคน ตอนนี้กลิ่นบราวนี่กับแกงหน่อไม้ตีกันให้วุ่นเลยค่ะ ขนมออกมาเนื้อดีมากเลยค่ะ ทุกคนไม่อยากจะเชื่อว่าทำจากเนื้อฟักทอง ครั้งแรกก็ทำเอาติดใจเลยนะคะ ครั้งต่อไปกิ๊กก็คงจะใช้สูตรนี้ทำบราวนี่ไปตลอด และนี่ก็คือกิจกรรมที่เกี่ยวกับอาหารของพวกเราในหนึ่งวันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากทราบสูตรขนมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้ากิ๊กมาบอกสูตรให้ละเอียดเลยค่ะ